พุงแซลมอนนะครับ เขาก็หั่นเป็นเส้นๆแบบนี้ ก็ซื้อมาแบบนี้นะครับเนี่ยแหละเขามีขาย อ่า แล้วเราก็จะหมักก่อน น้ำปลา ซอสฝาเขียวหนึ่งช้อน ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อน พริกไทยป่น ขยำแล้วพักไว้ครึ่งชั่วโมง มาครบเวลาแล้วก็จะมาตากแดดนะครับ ก็ใส่ตะแกรงตากแดด วันนี้แดดดีมากเลย ดีมากดีจริงๆ ก็ไม่ต้องใส่หมวก เพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนสู้แดดอยู่แล้ว เดี๋ยวก็ไปหาอ่าสมุนไพรเคี้ยวเอา สมุนไพรตากอยู่หลังบ้านเฮ้ยไม่ใช่ปลูกอยู่หลังบ้านไม่ต้องครับเสร็จแล้วก็ตากแดดไว้เลยนะครับสองชั่วโมง ครบเวลาแล้วนะครับสองชั่วโมง แดดแรงจริงๆวันนี้ไปไปทอดดีกว่า น้ำมันที่ใช้ทอดนี่ก็ใส่เยอะๆนะครับแซลมอนของเราก็พร้อมทอดนะครับ ก็ทอดเลยสุกเหลืองดีแล้วครับ แบบนี้ แซลมอนแดดเดียวทอดพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ นี่นะครับ ทอดให้แบบสุกเหลืองแบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมน้ำจิ้มซอสพริก แซลมอนแดดเดียวทอดขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ นี่นะครับ หนังกรอบนะครับ แล้วเขาก็จะมีมัน มันปลานะครับ อร่อย อืมอร่อยมากเมนูนี้ก็ไม่เหมาะที่จะกินกับข้าวนะครับ มาแล้ว จัดไป เป็นชาเย็นนะครับ ชาเย็น ไม่ใช่เย็นชานะครับ ไม่ใช่
ไปครับไปครับไปครับโว้ว